Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะเขียวอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวชิบะนะครับที่บวกกันขึ้นมาถึง 15% 16% นะครับเนื่องจากว่า 2 วันก่อนเนาะที่เราได้พูดไปก็คือว่ามีเจ้าเนี่ยเข้ามากว้านซื้อไปนะ165 ล้านดอลลาร์นะสำหรับเจ้าชิบะแล้วก็มีการโอนออกไปจาก Binance ของเจ้าอื่นอีกเนี่ยก็ถือเลยคำว่าเป็นสัญญาณที่บอกว่าโอเคนะชิบะเนี่ยตอนนี้โดนวาฬกำลังจับตามองอยู่หรือเปล่านะครับก็เลยทำให้ 2 วันที่ผ่านมานะครับชิบะก็ถือว่าบวกขึ้นมาแรงนะครับแรงกว่าเหรียญตัวที่เป็นเอาคอยหลักๆอีกนะก็ถือว่าเหรียญมีมอย่างชิบะเนี่ยเป็นเหรียญที่นะครับเคยสร้างตำนานมาก่อนเนาะและรอบนี้เนี่ยใน bull run รอบนี้เนี่ยเขาจะสร้างตำนานอีกหรือเปล่าถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตาไม่แพ้เจ้าตัว Dogecoin นะครับสำหรับเจ้าเหรียญหมาชิบะตัวนี้เนาะ แล้วเราก็มาดูที่ปิดแท่งรายเดือนนะครับเดือนพฤศจิกที่ผ่านมานะครับก็ปิดไปที่ 37.82% ก็ถือได้ครับว่ามาสงสวยนะแล้วถ้าเกิดว่านะครับเดือนธันวานะครับเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ปิดนะครับสีเขียวขึ้นมานะครับติดบวกเนาะก็จะกลายเป็นอีก1ปีนะครับที่บวกต่อเนื่อง4เดือนติดต่อกันใน Q4 นับตั้งแต่ที่เกิดขึ้นมาก็คือปี 2015 2016 แล้วก็ปี 2023 ปี 2024 เนี่ยจะเป็นแบบนั้นอีกหรือเปล่าโอ้โหถ้าเกิดว่าปิดแบบนั้นมาเนาะโดยเฉลี่ยแล้วนะครับเอาแบบรวมๆเลยนะถ้าเกิดว่าเดือนนะครับธันวาเนี่ยมันปิดโดยเฉลี่ยนะประมาณสัก 11.25% เนาะแต่ถ้าเกิดว่านะครับมันปิดเนี่ยมากกว่าเดือนก่อนหน้านั้นอีกเพราะเราคาดคิดอยู่แล้วครับว่าตัว Bitcoin เนี่ยจะไปประมาณสัก 100,000 ถ้าเกิดว่าไป 100,000 ได้ก็น่าที่จะบวกเนาะ ทีนี้ผมพาไปดูในส่วนของตัว Luna Classic นะครับ Binance เนี่ยก็เผาไปแล้วนะประมาณ 1,700 ล้าน Luna Classic เนาะแล้วก็มีเจ้าตัว Ustc นะครับที่เผาไป 65,000 นะครับก็ถือว่านะครับการสนับสนุนของ Binance ที่เผาทุกๆเดือนเนี่ยยังคงหนาแน่นอยู่เช่นเคยเนาะทีนี้ครับเราก็มาดูในส่วนของตัว Binance เนาะก็ได้นะขยายการใช้ rate สำหรับการนะครับซื้อขายนะแบบถาวรของตัว Terra Luna เนาะอันนี้เป็นตัว Terra Luna 2.0 นะครับตอนนี้ก็ราคาพุ่งขึ้นไปพอๆกับตัว Luna Classic นะครับ Luna Classic พุ่งขึ้นมาประมาณ 9% เขาก็พุ่งขึ้นมาประมาณสัก 6% เนาะก็มาจากข่าวที่ Binance เนี่ยเขาก็ได้ขยายนะครับ leverage เพิ่มขึ้นประมาณสัก4เท่าเนาะสำหรับตัว Terra Luna ที่เป็น 2.0 ครับแต่ก็มีอิทธิพลมาจากตัว Luna Classic ด้วยนะสิ่งนี้ก็เลยทำให้ทั้ง2เหรียญนี้ก็บวกไปที่จริงแล้ว3เหรียญครับมีตัว Ustc ด้วยนะก็บวกไปพร้อมๆกันนะครับประมาณ 9% 6% ไล่ๆกันมาแบบนั้นเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะคาบเกี่ยวกันไปถ้าเกิดว่ามันขึ้นมันก็มักจะขึ้นยกแผงอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็มีบางครั้งบางทีนะครับที่เจ้าตัว Luna กับตัว Ustc เนี่ยก็จะไปฉีกออกจากตัว Luna 2.0 นะอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเนาะแต่ว่าเลเวลเลหรือว่าการสนับสนุนจาก Binance อันนี้นะครับมันก็ไม่ได้แบบว่าจะเป็นทุกระดับเนาะมันอยู่ที่นะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้จะเปิดเฉพาะผู้ซื้อขายนะที่ทำการเปิดตำแหน่งที่0ถึง 5,000 เนาะประมาณนี้นะครับแต่เกิดว่านอกเหนือจากนั้นก็ที่จะไม่ได้ตรงนี้ไปก็ถือได้ครับว่า Binance ยังคงสนับสนุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนาะแล้วที่สำคัญนะครับก็นะครับมีการเผาเข้ามาด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นการเผาจาก Binance การเผาจากชุมชน การเผาจาก DF หรือแม้กระทั่งการเผาจากตัวเกมต่างๆ หรือว่าตัว Terra Casino อะไรพวกนี้นะมันก็จะมีการสนับสนุนตรงนี้เข้ามาเพิ่มด้วยนะและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะแต่ว่าเป็นคำแนะนำในการใช้ชีวิตเนาะทันทีที่เราเนี่ยถือเหรียญอะไรอยู่ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น Luna นะครับไม่ว่าจะเป็น XRP Cardano หรือเหรียญอะไรแล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้คือพื้นฐานของเหรียญเหล่านั้นครับถ้าเกิดว่าเราลงทุนอะไรไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเหรียญนั้นเนี่ยมีข้อดียังไงคุณสมบัติของเขาเป็นยังไงนะครับและเขาเนี่ยทั้งข้อดีทั้งคุณสมบัติของเขาเนี่ยสามารถพาเขาเติบโตไปอนาคตได้ในทิศทางไหนสามารถราคาไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะอยู่เขาได้นานเลยครับและที่สำคัญเนาะถ้าเราถือเหรียญไหนแล้วเนี่ยราคามันลดลงไปเรื่อยๆนะครับและเราไม่สามารถที่จะทนดูเงินในพอร์ตลดลงไปเรื่อยได้นะครับก็อาจจะต้องศึกษาหาเหรียญใหม่แล้วก็ขายออกไปลงทุนเหรียญใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนเหรียญนั้นไปแล้ว แต่เรารู้ว่าอนาคตดีนะครับพื้นฐานดีสามารถที่จะไปได้ต่อให้มันลดลงมาครับเราก็สามารถที่จะอยู่กับมันได้ เพราะว่าเรามองอนาคตในระยะยาวเนาะเพราะว่าเราเนี่ยได้ศึกษามาแล้วตัดสินใจมาแล้วถึงแม้ว่าจะมีความสวิงขึ้นสวิงลงตรงนี้นะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยรักษานะครับสุขภาพจิตของตัวเองดีกว่า เพราะว่าร่างกายเราหรือว่าความไม่เป็นโรคคือร่าอัมเสริฐเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามานั่งนะครับดูพอร์ตที่มันลดลงไปเรื่อยกับเหรียญที่เราไม่มั่นใจอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยย่ำแย่ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับอาจจะต้องมองหาตัวใหม่ๆเนาะที่จะเข้ามาทดแทนในแบบนี้นะแต่สำหรับว่าใครศึกษาข้อมูลในเหรียญไหนเหรียญหนึ่งเนี่ยดีแล้วนะครับแล้วเชื่อว่าอนาคตมันจะไปต่อได้นะครับก็สามารถที่จะลงทุนและก็วางยาวต่อไปได้เนาะอันนี้ก็ถือว่าด้วยความปรารถนาดีเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามานั่งนะครับแล้วก็เป็นทุกข์อยู่เนี่ยกับเงินที่มันลดลงไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเนื่องจากว่าสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเนาะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว XRP เนาะประมาณสัก 300 ล้าน XRP เนี่ยก็ได้ถูกปลดล็อกออกมานะครับในกระเป๋าเงินแล้วนะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วครับว่า XRP เนี่ยเขาจะมีการปลดล็อกออกมาทุกๆวันที่ 1 ของทุกเดือนเนาะคือปริมาณเหรียญเนี่ยจะถูกเติมเข้ามาในตลาดอยู่เรื่อยๆถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งนะของ XRP ใครที่จะลงทุนเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีนะครับว่า XRP คือเหรียญอะไรนะใช้ประโยชน์ยังไงจะเป็นการเงินแบบกระจายอำนาจแบบว่าไร้พรมแดนอะไรแบบนี้ถูกไหมอ่ะเหรียญเขามีจำนวนเท่านั้นเท่าไหร่นะจะมีการปลดล็อกมีการล็อกอะไรไหมนะครับจะปล่อยออกมาวันที่เท่าไหร่ สิ่งนี้คือเรื่องพื้นฐานที่เราจะต้องรู้ครับว่าโอเค ปริมาณเหรียญที่มันมีอยู่มันมากเกินไปหรือเปล่าหรือมันพอดีและเมื่อเทียบกับการที่จะเอาไปใช้อะไรแบบนี้ พอเราเข้าใจเรื่องพวกนั้นปุ๊บเราก็โอเค ต่อให้มีการปลดล็อกเหรียญออกมาราคาตกบ้างแต่อนาคตเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปได้เราก็สามารถอยู่กับมันต่อได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนโดยที่เราไม่รู้อ้าวเฮ้ยมาจากไหนเหรียญอุปทานเพิ่มเฮ้ยแบบนี้ราคาจะไปหรือเปล่าอันนั้นก็อาจที่จะ ต้องศึกษาใหม่เนาะเพราะว่า XRP เนี่ยเขาก็มีเหรียญปล่อยมาทุกๆเดือนเนาะแต่ก็อนาคตของเขาเนี่ยไปได้นะแล้วก็ยังมีข่าวในส่วนของตัว ETF ด้วยอะไรแบบนี้นะก็อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะกระโดดเข้ามาในส่วนของโลกคริปโตนะ ทีนี้นะครับเรามาดูคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องในระดับจิตวิทยาเลยนะครับเพราะว่าคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเนี่ยเขาเชื่อว่าหากราคา Bitcoin นะครับทะลุ 100,000 เนี่ยเมื่อไหร่นะคนเนี่ยจะเริ่มแห่แหนนะครับเข้ามาซื้อตัว Bitcoin นะเพราะว่านะครับตอนนั้นเนี่ยคนเนี่ยจะซื้อในราคาที่มันถูกไม่ทันเนาะแล้วก็จะแห่กัน FOMO นะครับเรื่องนี้นะครับเมื่อนะครับ Bitcoin เนี่ยมันถึงระดับนะครับ 100,000 เนี่ยมันจะเป็นระดับจิตวิทยาเนาะที่เรากำลังเล่นอยู่กันตอนนี้แหละนะครับแล้วนะครับคนทั่วไปเนี่ยแทบที่จะไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงตัว Bitcoin ได้เลยคุณโรเบิร์ตคิโยสกิพูดแบบนี้เนาะสิ่งนี้ครับเขากล่าวถึงว่าถ้าเกิดว่านะครับ Bitcoin มันถึง 100,000 เนี่ยด้วยระดับที่คนคิดว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้พอมันถึง 100,000 ปุ๊บข่าวมันครึกโครมปุ๊บคนเนี่ยที่จะมีกำลังซื้อนะครับก็จะเป็นคนที่มีฐานะรวยหรือว่าสถาบันหรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญหรือว่าคนเหล่านั้นที่มีกำลังซื้อมากขึ้นนะครับพอเขายิ่งซื้อเนี่ยเขาก็จะยิ่งรวยขึ้นแล้วคนที่กลัวตกรถหรือว่าคนที่ตกรถหรือว่าคนที่ชนชั้นกลางหรือคนจนเนี่ยพร้อมที่จะกระโดดเข้าไปเพราะว่าเฮ้ยกลัวตกรถแล้วนะครับเพราะไป 100,000 แล้วมันไปแน่นอนนะครับพอมันไปถึงปุ๊บนะครับพอเราไปซื้อตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปดันราคาให้กับคนที่เป็นคนรวยเนี่ยสูงขึ้นไปเนาะแล้วสิ่งนี้ครับสิ่งที่เขาเรียกว่า FOMO เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำอะไรนะเขาบอกว่าให้รีบทำตั้งแต่ตอนนี้ครับก่อนที่มันจะไปถึง 100,000 เพราะว่าพอถึงระดับ 100,000 เนี่ยไม่ใช่แค่คนจนชนชั้นกลางเท่านั้นที่จะ FOMO คนรวยเหมือนกันที่กำลังจะ FOMO นะครับเนื่องจากว่าคนเหล่านั้นก็มีอีกหลายคนนะที่ยังไม่กระโดดเข้ามาในโลกของคริปโตเนื่องจากว่าเขายังไม่เชื่อแต่ทันทีที่มันไปถึงระดับนั้นนะครับสิ่งนี้มันจะเป็นการตอกย้ำถึงความเชื่อความแข็งแกร่งของตัว Bitcoin แล้วมันจะทำให้นะเขาเนี่ยทุ่มเม็ดเงินลงมาพอทุ่มเม็ดเงินลงมาปุ๊บนะครับสิ่งที่มันจะตามมาคือว่าการ FOMO ของชนชั้นกลางแล้วก็คนจนนะครับพอที่จะหรือเขาเรียกว่าเมานั่นเองเป็นตัวเสริมนะครับทำให้ราคามาสูงขึ้นนะครับหรือสิ่งนี้ที่เราเรียกว่าจิตวิทยาเนาะเพราะว่าคนเนี่ยกำลังจ้องหนีจุดนี้อยู่นะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่ามันไปถึง 100,000 เมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่มันจะทะลุแล้วก็ไปต่อเนี่ยมันก็มีค่อนข้างที่จะมากเนาะอาจที่จะมีไปถึง 100,000 ปุ๊บมีการ dump ลงมาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่ามันคิดจะ dump นะเพราะว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วอาจจะเป็นระดับ4ชั่วโมง8ชั่วโมง1วันหรือว่าอาจที่จะเป็น2วันแบบนี้ก็เป็นได้นะเนื่องจากว่าก่อนที่ตัว Bitcoin ETF มันเกิดขึ้นนะหลังจากที่ขึ้นไปมันก็ dump ลงมาถูกไหมแล้วก็ค่อยขึ้นไปอะไรแบบนี้นะไม่ใช่แค่คุณโรเบิร์ตคิโยสกิเท่านั้นนะครับแม้แต่กระทั่งนักวิเคราะห์ทางการเงินชื่อดังนะครับอย่างคุณทอมลีเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าราคา Bitcoin เนี่ยจะแตะ 250,000 ดอลลาร์นะครับภายในปี 2025 เนาะสิ่งนี้ก็คล้ายๆกับเคที่วูดนะคล้ายๆกับตัว Michael Saylor หรือว่า BlackRock ที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้ถูกไหมครับเพราะว่าคุณทอมลีเนี่ยเขาก็คาดการณ์สถานะของ Bitcoin ในอีก 12 เดือนข้างหน้าเขาบอกว่าเขาเชื่อเลยว่า Bitcoin เนี่ยมันจะไปประมาณสัก 250,000 นะมันก็เป็นไปได้นะเผลอๆอาจจะสูงกว่านั้นซะด้วยซ้ำเนาะถ้าเกิดว่านะความมั่นคงของมันเนี่ยยืนอยู่ที่ถ้าเกิดว่ามันทะลุไป 100,000 ได้นะครับแล้วมันยืนอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นครับตามมาด้วยการทยอยซื้อของรัฐบาลของประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุนสำรองนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการ FOMO ของคนที่กำลังเข้ามาเม็ดเงินจากคนรวยที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เชื่อใน Bitcoin กำลังจะเข้ามาหรือว่าอเมริกานะครับจะกลายเป็นศูนย์กลาง แม้แต่กระทั่งรัสเซียหรือจีนนะครับที่จะเอา Bitcoin เป็นทุนสำรองเหล่านี้มันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนทำให้มันเนี่ยโตขึ้นไปอีกหลายเท่าถูกไหมสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่เขาคาดการณ์เอาไว้เนาะก็มันก็เป็นไปได้เนาะเป็นไปได้เนื่องจากว่าก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่า Bitcoin มันจะถึง1ดอลเนาะ Bitcoin เนี่ยมันจะถึง100ดอลก็ไม่มีใครคิดอีกว่า Bitcoin จะถึงพันนะครับแล้วก็100,000อันนี้ก็คือเป้าถัดไปเนาะแต่สุดท้ายแล้ว Bitcoin เนี่ยมันก็พิสูจน์ตัวเองครับว่ามันเนี่ยถึงแล้วก็เป็นไปได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางสักหน่อยแล้วทีนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งตำนานครับอย่างตัวคาราโนนะครับในส่วนของตลาดกระทิงครั้งที่แล้วไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าเหรียญตัวนี้เลยนะครับชื่อดังกระฉ่อนมากนะแล้วก็ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาชี้ว่านะครับตัวคาราโนมีโอกาสแตะ10 ดอลลาร์ในรอบนี้เลยนะถึงแม้ว่ารอบตลาดนี้ที่ผ่านมาเขาจะแบบยับมากๆนะครับใครเนี่ยก็ขายออกบางคนเนี่ยถึงต้องขาย cut loss ขาดทุนกันออกไปเลยนะครับแต่นั่นแหละครับเหมือนกับที่กูรูหรือว่านักวิเคราะห์หรือแม้กระทั่งไมเคิลเซเลอร์เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ขายคุณไม่ขาดทุนเนาะตลาดมันมีขึ้นมีลงมีรอบมีวัฏจักรของมันแต่ส่วนใหญ่แล้วนะเราจะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันของตลาดนะเขาบอกว่าทนได้คือคุณรวยแต่บางครั้งบางทีก็อาจที่จะมีหลายๆคนหลายท่านอาจจะทนไม่ได้เนาะเพราะเราก็ไม่คิดว่าโอเคมันจะกลับขึ้นไปหรือเปล่าเนื่องจากว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาตอนที่มัน FOMO แล้วถูกไหมครับเหมือนกับรอบก่อนๆเนาะรอบนี้ครับก็มีคนกระโดดเข้ามาที่ช่วง FOMO เหมือนกันนะหรือว่ามือใหม่เข้ามาเหมือนกันอันนี้ก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาชี้แล้วว่าโอกาสที่มันจะไปถึง10 ดอลลาร์ได้ในรอบนี้มันมีอยู่นะเพราะว่าตัวคาราโนเนี่ยคือตอนนี้เขาต้องบอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่ XRP นะที่มันขึ้นมาแรงๆนะครับคาราโนก็ขึ้นมาไม่แพ้กับ XRP เหมือนกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็ไต่อันดับนะครับสกุลเงินนะดิจิตอลอยู่ที่อันดับที่ 9 ตามตัว Market Cap นะที่เราวัดจากตัว Coin Market Cap เนาะก็ถือว่าขยับขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นโอ้โหก็ต้องบอกเลยครับว่าคาราโนเนี่ยคือแทบไม่มีข่าวอะไรเลยนะต่อให้ทำการ hard fork หรืออะไรแล้วก็ยังคงแบบนิ่งอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็นั่นแหละครับเขาพิสูจน์แล้วว่าเขาเนี่ยดีนะครับเร็วนะครับแล้วก็ยังมีราคาที่มันถูกด้วยแต่ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เขาขึ้นมาแล้วนะสำหรับใครที่จะเข้าไปเก็บหรือเข้าไปอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องดูกราฟกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะที่อนาคตไกลมากๆเลยนะก็ต้องบอกเลยครับว่านักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยก็มองที่ราคาต่างกันนะ บางคนก็บอกว่า 10 ดอลนะครับ บางคนก็บอกว่าเกิน 10 ดอลเนาะ อันนี้ก็ถือว่านะ ให้มันเติบโตไปแล้วกันเนาะ แล้วก็รอให้ตลาดมันเฉลยเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะไปถึงขนาดไหนจนกว่าตลาดกระทิงรอบนี้มันจะสิ้นสุดและเฉลยออกมานั่นเองครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ